สวัสดีค่ะผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ติดตามรับฟังข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมกับกำลังพล หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง และผู้นำชุมชนตำบลถ้ำทะลุ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา จัดพิธีส่งมอบโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชดำริ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ตำบลถ้ำทะลุ จำนวน ยี่สิบ ราย โดยได้ส่งมอบสิ่งอุปกรณ์ อาทิ พันไม้ผล พันธุ์สัตว์ เป็ด ไก่ไข่ ไก่พื้นเมือง แพะ ปลาน้ำจืด อาหารสัตว์ ยา เวชภัณฑ์ เห็ด และปุ๋ย เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว ช่วยลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เพิ่มทักษะ ทำการเกษตรผสมผสาน ตลอดจนเป็นการพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ณ วัดถ้ำทะลุ ตำบลถ้ำทะลุ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา นี่เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จบข่าว สริปะมลี อ่าน